สวัสดีจ้า เจ้ฟ้ามุกดามาแล้ว จากใจแน่แนว ส่งเสียงทักทาย เอฟ ซี
ได้มาที่ เขาเรียกว่าถนนตัดใหม่นะคะเส้นถนนหมายเลขสิบสองนะคะเส้นที่จะไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะบริเวณบ้านขุมขี้ย่างนะจ๊ะพามาชมนะคะสวยงามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าเห็นไหมเจ๊ฟ้าเพิ่งได้มีโอกาสมานะคะพี่น้องจ๋าก็เลยนำวิวสวยๆเอามาฝากนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปอยู่ในรถนะคะแล้วก็จะ ถ่ายเป็นวิวแบบเมืองนอกให้ดูนะคะพี่น้องว่าเป็นยังไงนะคะโอ้สวยงามด้วยจ้าพี่น้องจ๋า ได้เดินทางไปนะคะจุดชมวิวนะคะอีกจุดหนึ่งของจังหวัดมุกดาหารนะคะที่เชื่อมต่อรอยต่อระหว่างมุกดาหารแล้วก็กาฬสินธุ์อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอนิคมคำเอ้ยอ่าอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอหนองสูงนะคะจังหวัดมุกดาหารนะคะ คลิปก่อนเจฟ้าอาร์ตคลิปไป บอกว่าเป็นช่องเขาขาดนะคะแล้วทีนี้ก็มีนะคะ เพื่อนๆนะคะ แนะนำมาว่าบอกมาว่าไม่ใช่แล้วนะเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเด้อว่าเป็นช่องเขาคู่ประตูสู่มุกดาหารนะคะพี่น้องจ๊ะ อาเจฟ้าก็เลยนะคะอ่าเอาคลิปที่ว่ายังพันแต่เอาเอาลงนะคะที่เจฟ้าถ่ายไว้ได้หลายคลิปนะคะ เอามาให้กับเพื่อนๆเฮาเบิงอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องจ๊ะ อันนี้ก็คือนะคะวิวที่แบบว่าสวยงามที่สุดเลยเพื่อนๆจ๊ะนะคะจะฝากกับพยายามถ่ายหลายๆมุมนะคะหลายๆอ่านะคะหม่องนะคะเนาะนะคะให้เบิงนะคะพี่น้องจ๊ะช่องเขาคู่ประตูสู่มุกดาหารแต่ว่าตอนคลิปที่เจฟ้าถ่ายนี่ก็คือเป็นเส้นที่ออกจากนะคะถนนตัดใหม่นี่ออกจากจังหวัดมุกดาหารฝั่งทางมุกดาหารนะคะจะเดินทางไปทางถนนอันอ่าเส้นบ้านคุ้มขี้ย่างนะคะ คือเส้นทางไปบ้านคุ้มขี้ยางนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้เจฝากก็เลยเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆเฮาได้เบิ่งใหม่นะคะช่องเขาคู่ประตูสู่มุกดาหารเป็นอีกแหล่งหนึ่งนะคะอ่าแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ที่หลายๆคนผ่านไปผ่านมาอดจอดรถไม่ได้นะคะต้องแวะจอดแล้วก็ถ่ายวิวถ่ายคลิปถ่ายรูปภาพถ่ายอะไรไปโพสต์อวดกันนะคะเนาะนะคะไพมาเซนนี่นะคะโอ้รับรองว่ามีความสุขนะคะ ลืมความทุกข์เลย เพราะว่าบรรยากาศนะก็คือเหมือนเมืองนอกเลยนะพี่น้องจ๋าเหมือนเราอยู่เมืองนอกเลยนะคะ คือมันมันฟินมันอินนะคะ มันอินมันอ่าทำให้เรามีความสุขยิ่งไปในช่วงบรรยากาศที่แบบว่าอ่าร่มเย็นสบายบรรยากาศยามแลงค่ำๆแบบนี้นะคะ อากาศเย็นสบายนี้มันจะได้วิวมากที่สุดค่ะพี่น้องจ๋านะคะ จะฝากก็เลยมาถ่ายให้เบิงอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆแฟนเพจฟ้าสีสวยเนาะคะเนาะพี่น้องจ๋า อ่าเพื่อนๆคะผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะนะคะ ถ้าหากว่ามาจากเส้น ทางบ้านคุมขี่ย่างนะคะก็ขับมาเรื่อยๆนะคะ ลอดสะพานมากก็จะเห็นนะคะ วิวนี่นะคะ สวยงามนะคะ พี่น้องจ๋าวิวนี้ขอบอกเลยว่า ถ้าใครไปแล้วไปไม่ถึงนี่พลาดแน่นอนค่ะ พี่น้องเนื่องจากว่าความสวยนี่อลังการซะเหลือเกินนะคะ บอกไม่ถูกนะคะ ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ จะได้รู้เลยว่าเป็นยังไงเพื่อนๆจ๋าเห็นแล้วงามบ่คะ ช่องเขาคู่สู่ประตูมุกดาหารนะคะ เพื่อนๆจ๋าอันนี้เจ๊ฟ้ากลับมาอัปเดตอีกนะคะ ให้กับเพื่อนๆเราได้ชมได้ดูได้เห็นกันทางแฟนเพจฟ้าสีสวย และก็ช่องทาง YouTube เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวมวนเว้าเรื่อยๆแห้งมวนไปเมื่อหนาเว้าจังใดก็แห้งมวนไปคักได้พี่น้องจ้ามาเว้าทางเพจฟ้าสีสวยนี่ก็มวนค่ะ มานะคะ เอาวิวงามๆมาให้กับเพื่อนๆเฮาได้เบิ่งได้ชมกันขอบคุณทุกการติดตามค่ะ